รู้ไหมว่าคนรวยส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น millionaire ที่สร้างเงินได้เจ็ดหลักแปดหลักต่อปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มจากศูนย์ ถ้าพ่อแม่เราไม่ได้รวยเนี่ยเราจะสามารถสร้างตัวยังไง เราจะสามารถประสบความสำเร็จยังไงได้บ้าง วันนี้นะคะติน่าจะมาบอกเพราะว่าติน่าเนี่ยบ้านก็ไม่ได้รวย <laughs> โอเคว่าพูดมาถึงตรงนี้ก็น่าจะเดาได้เนาะคือที่บ้านเนี่ยไม่ได้รวยนะคะ ตอนป สี่เนี่ยติน่าเกือบโดนถูกไล่ออกจากโรงเรียนนะคะ เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมนะแม้ว่าจะเรียนเก่งขนาดไหนนะ แต่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมไงก็เกือบโดนออกแล้วนะ แล้วตอนนั้นโรงเรียนที่ติน่าเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแต่เด็กที่ทำไมครอบครัวเขาค่อนข้างมีเงินหน่อย ตอนนั้นเนี่ยโรงเรียนอินเตอร์หรือโรงเรียนนานาชาติเนี่ยมันยังไม่ค่อยดัง ส่วนใหญ่เด็กรวยๆอะไรเงี้ยก็จะถูกส่งไปเรียนโรงเรียนเอกชนใช่ไหมแล้วติน่าเนี่ยก็บ้านไม่ได้รวยแล้วก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะที่บ้านเราแบบไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยมันเกิดการเปรียบเทียบติน่าจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยติน่าได้เงินไปโรงเรียนวันละสิบห้าบาทนะสิบห้าบาทโคตรน้อยเลยใช่ไหมสิบห้าบาทไปเปรียบเทียบกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะติน่าเคยได้ยินมันพูดด้วยมันบอกว่าเนี่ยวันนี้นะพ่อให้เงินมาห้าร้อยแล้วก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเลย แล้วก็ถามพ่อว่าทำไมพ่อให้เยอะจังพ่อก็บอกว่าก็เอาเอาไปไปไว้เผื่อเผื่อไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยติน่าฟังเลยนะแบบอือหือ <laughs> ไม่บอกอืมห้าร้อยไม่รู้จะไม่รู้จะซื้ออะไรเอามาให้ฉันก็ได้นะอะไรเงี้ยตอนนั้นมีความคิดแบบนั้นนะคะแล้วก็จำได้เลยไม่โคตรจำได้เลยว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าอิจฉาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าความอยากได้ของเราตรงเนี้ยเราต้องนำมันมาเป็นแรงผลักดันมาเป็นแรงกระตุ้น มาทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองทำให้เราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จได้ รู้ไหมว่าคนรวยส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น millionaire ที่สร้างเงินได้เจ็ดหลักแปดหลักหรือมากกว่านั้นต่อปีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มจากศูนย์คือพ่อแม่ไม่ได้รวย ถามว่าทำไมคนเหล่านั้นเนี่ยเขาถึงสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็รวยได้ มันเป็นเพราะว่าเขามีความหิว มันเป็นเพราะว่าเขามีความกระหาย เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จให้ได้เหมือนติน่าเนี่ยย้อนกลับไปวัยเด็กตอนนั้นเนี่ยติน่าโคตรอยากมีแบบนั้นบ้างอะติน่าอยากมีแบบนั้นบ้างอยากมีแบบว่าเฮ้ยอยากมีลูกแล้วแบบอ่ะเอาไปห้าร้อยเอาไปใช้อะไรก็ได้อยากไปซื้ออะไรก็ไปซื้ออะไรเงี้ยนะแต่จริงๆถ้ามีลูกก็ไม่ให้หรอกห้าร้อยให้สิบห้าบาทเหมือนกันนะ <laughs> นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกจะได้มีความหิวกระหายไงเพราะว่าบางทีถ้าสมมติว่าชีวิตเรามันสบายสบายเกินไปเนี่ยเราจะไม่ค่อยดิ้นรนนะคะเราจะไม่อยากดิ้นรนเพราะฉะนั้นนะติน่าบอกเลยว่าสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้คือความหิวคือความกระหาย ไม่ว่าจะเป็นหิวความรู้หิวการอยากพัฒนาตัวเอง เพื่อที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ถีบเราขึ้นมานะคะอย่างมีคำหนึ่งของ Steve Jobs ที่ติน่าชอบมากเลยก็คือคำว่า stay hungry stay foolish นะคะก็คือจงหิวตลอดเวลาหิวในเรื่องไหนหิวในเรื่องการพัฒนาตัวเอง หิวการโหยหาหาความรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีต้นทุนแบบคนอื่นพ่อแม่เราอาจจะไม่ได้รวยไม่มีชื่อเสียงนามสกุลไม่ได้ดังแต่ความหิวตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นนะคะยังไงตีน่าก็เป็นกำลังใจให้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel นะคะตีน่าก็จะกลับมากับคอนเทนต์แบบนี้บ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ตีน่าต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ